กันที่เก้าค่ะ การมัทรีจะมีทั้งหมดเก้าสิบพระคาถานะคะ ความย่อว่าเมื่อชูชกเนี่ยพาสองกุมารไปแล้วค่ะ เทพพยดาอารักษ์ที่สถิตอยู่ในป่าหิมพานต์นะคะ ก็ปรึกษากันว่าหากพระนางมัทรีเสด็จกลับมาในตอนเย็นเมื่อไม่ทรงเห็นพระโอรสธิดาก็จะเสด็จติดตามหาอาจได้รับทุกขเวทนาสาหัสหรือว่าทำอันตรายแก่ทานบริจาคครั้งนี้ได้นะคะ จึงมอบให้เทพบุตรสามท่านค่ะจำแลงร่างเป็นราชสีห์เสือโคร่งแล้วก็เสือเหลืองไปดักทางพระดำเนินถ่วงเวลาไว้ก่อนนะคะ ต่อค่ำแล้วจึงหลีกทางให้พระนางเนี่ยเสด็จกลับด้วยแสงจันทร์และให้คอยอารักขามิให้เกิดอันตรายแก่พระนางได้ เทพบุตรเหล่านั้นค่ะรับหน้าที่แล้วก็ได้จำแลงร่างไปนอนขวางทางพระดำเนินอยู่ตามลำดับนะคะฝ่ายพระนางมัทรีทรงคำนึงถึงพระสุเบนอยู่ตลอดเวลานะคะ พระเนตรก็เขม็งอยู่ริกๆค่ะ ทั้งเกิดเหตุประหลาดไม่เคยประสบค่ะ ต้นไม้ที่เคยมีผลกลับหาผลไม่ได้ ท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสก็มืดมัวทุกทิศา ทรงเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายแก่พระโอรสธิดาหรือไม่ก็พระสวามีค่ะ จึงทรงขมีขมันหาผลไม้เผือกมันได้พอควรแล้วก็รีบเสด็จกลับ แต่ว่ายังบ่ายคล้อยก่อนเวลาปกติทุกวัน ครั้นถึงทางอันเป็นช่องแคบก็ทรงพบสัตว์ร้ายยืนจังก้าสลัดขนขวางทางอยู่นะคะ ไม่รู้จะหลบหลีกไปทางไหนได้ค่ะ เวลาก็ใกล้พลุบเข้ามาทุกที จนสุดที่จะทนรอแล้ว พระนางก็ทรงพิไรรำพันถึงพระสวามีและพระโอรสว่าป่านนี้คงจะรออยู่ด้วยความหิว พระชาลีกันหาคงจะร้องไห้เพราะทนหิวไม่ได้ พระสวามีคงจะปลอบประโลมพระลูกรักให้หายเศร้า จะรีบกลับไปเล่าก็กลับไม่ได้ เพราะสัตว์ร้ายมาขวางทางอยู่ ไม่รู้จะหลบไปทางไหนแล้ว ข้างหนึ่งก็เป็นสระ อีกข้างก็เป็นบึง ไม่มีทางหลบหลอกไปได้เลย ข้าแต่ท่านผู้เป็นมฤคราช ข้าขออ้อนวอนกราบไหว้ท่าน ข้าแม้จะเป็นมนุษย์ แต่ก็เป็นสัตว์โลกเช่นเดียวกับท่านเราเป็นพี่น้องกัน ขอท่านได้โปรดให้ทางแก่ข้าด้วยเถิด เพื่อจะได้นำโภชนาหารไปให้พระสวามีและลูกน้อยทั้งสองที่รอคอยด้วยความหิว ขอท่านได้โปรดเมตตาข้าตามที่ขอร้องนี้ด้วยเถิด เทพบุตรทั้งสามค่ะ เมื่อได้ยินพระนางร้องขออย่างนั้นก็คิดว่า ถึงเวลาที่พระนางจะเสด็จกลับได้แล้วจึงได้หลบไปจากหนทางแล้วก็อันตรธานไปในบัดดลเมื่อสามสัตว์หลบไปแล้วค่ะพระนางก็รีบเสด็จสู่พระอาสมด้วยอาศัยแสงจันทร์ซึ่งเป็นวันเพ็ญพอดีครั้นถึงแล้วไม่ได้เห็นสองกุมารวิ่งออกมารับเหมือนเช่นก่อนจึงเสด็จจรตามหาไปยังที่ที่สองพระหน่อเนื้อเนี่ยเคยอยู่เคยวิ่งเล่นกันแต่ก็ไม่ได้พบแม้แต่เงาจึงเสด็จไปที่พระอาสมพระสวามีเวสสันดรเห็นแต่พระองค์ประทับนั่งนิ่งมิได้เห็นสองกุมารจึงเข้าไปทูลถามว่าพระชาลีกันหาอยู่ที่ไหนทำไมจึงไม่เห็นหรือใครมาพลาสองกุมารไปเสียแล้วแต่แม้พระนางจะทูลอ้อนวอนถามอย่างไรค่ะพระโพธิสัตว์ก็ไม่ได้ปริพระโอษฐ์ได้แต่ทรงดุษณียภาพอยู่ท่าเดียวพระนางจึงทูลถามว่าเหตุไฉนจึงไม่ยอมตรัสหรือพระนางมีโทษทันอันใดที่ทำให้ขัดเคืองพระราชหฤทัยหากเป็นเช่นนี้ไซร้พรุ่งนี้เช้าก็จะเห็นพระนางหาชีวิตไม่แล้วเป็นแน่แท้พระเวสสันดรทรงดำริว่าจำต้องตรัสคำที่กระด้างเพื่อให้พระนางเนี่ยเกิดความขัดเคืองจะได้ลืมเรื่องพระโอรสธิดาคลายเศร้าโศกลงดังนี้แล้วก็ทรงแซงเกลี้ยวกล่อมตัดพ้อว่าพระนางเนี่ยมัวไปหลงไหลสนุกสนานกับพลานเปล่าหรือคนทันอยู่ที่ไหนจึงกลับเอาเสียค่ำมืดป่านนี้คงลืมพระสวามีและพระโอรสธิดาที่รอคอยเสียแล้วจึงไม่ได้สนใจที่จะกลับมาดูแลปรนนิบัติเฉกเช่นเคยคงจะชอบแสงจันทร์มากกว่าแสงอาทิตย์จึงกลับมาตอนกลางคืนเช่นนี้พระนางมัทรีค่ะได้ทรงสดับพระวาจาบริพาทต่อวาจาจากพระสวามีดังนั้นก็ทรงลืมความโศกสันถึงพระชาลีกันหาไปได้ในระยะหนึ่งค่ะทรงเกิดความน้อยพระทัยขึ้นมาแทนจึงกราบทูลเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้นซึ่งทำให้ต้องกลับเอาค่ำมืดให้ทรงทราบโดยละเอียดแต่แม้พระนางจะตรัสเล่าอย่างไรค่ะพระโพธิสัตว์ก็ไม่ได้ตรัสอะไรอีกได้แต่ประทับนิ่งเฉยอยู่เช่นนั้นแม้พระนางจะพร่ำรำพันถึงความจงรักภักดีถึงความซื่อสัตย์จริงใจต่อพระสวามีอย่างไรก็ไม่ได้ตรัสอะไรเลยเมื่อเห็นพระสวามีทรงนิ่งเฉยอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะคะความวิปโยคโศกสันถึงพระโอรสธิดาก็กลับประดังเข้ามาอย่างเดิมพระนางทรงมีพระวรกายสั่นสะท้านเสด็จลุกขึ้นแล้วทรงอาศัยแสงจันทร์ที่เรืองรองอยู่บนท้องฟ้าค่ะเสด็จวิ่งไปตามสุมทุมพุ่มไม้ตามริมบึงตามลานโล่งและสถานที่ที่สองพระกุมารเคยวิ่งเล่นเคยแอบซ่อนหากันพลางตรัสเรียกจนพระสอแห้งผากก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับจากสองพระลูกแก้วสูงแว่วเสียงดังกรอบแกรบตามพุ่มไม้ซึ่งเป็นเสียงสัตว์ตกใจ วิ่งหนีเมื่อพระนางเข้ามาใกล้ก็ทรงเข้าใจว่าเป็นเสียงพระลูกน้อยเสด็จวิ่งเข้าไปหาเมื่อไม่เห็นอะไรก็ได้แต่ทรงโศกาครั้นเหนื่อยแล้วก็เสด็จกลับมาค้นหาที่พระอาสมอีกคำรบก็ไม่พบแม้แต่เงาทรงเห็นของเล่นก็ทรงหยิบขึ้นมาโอบกอดพร่ำรำพันว่านี่เป็นของพ่อชาลีนี่เป็นของแม่กันหาป่านชนี้จะทุกข์ยากลำบากกายาอย่างไรบ้างหนอจะหลับนอนอย่างไรหนอใครจะให้นมให้อาหารหนอทรงลำพึงลำพันอย่างน่าเวทนาแล้วก็เสด็จไปเที่ยวค้นหาตามป่าตามพุ่มไม้อีกครั้งหนึ่งพลางทรงรำพึงรำพันว่าต้นไม้นี้พุ่มไม้นี้เคยเป็นที่ปีนเล่นเป็นที่ซ่อนหาของสองพระหน่อน้อยตรงนี้เคยเป็นที่วิ่งเล่นสนุกสนานของทั้งสองคนมาบัดนี้ค่ะว่างเปล่าไม่มีแม้แต่เงาเจ้าทั้งสองไปอยู่ไหนกันโน้ใหญ่ไม่ออกมาให้แม่เห็นหน้าเช่นเคยเมื่อทรงค้นหาทุกซอกทุกมุมแล้วแต่ว่าไม่พบค่ะพระนางจึงเสด็จกลับไปยังพระอาสมของพระเวสสันดรอีกทรงเห็นพระองค์ยังประทับนิ่งเฉยเศร้าหมองอยู่เหมือนเดิมทั้งไม่ได้ตรัสถามหรือปราศัยใดๆแม้จะตรัสตัดพ้ออย่างไรก็ไม่ได้ยินพระดำรัสจึงได้เสด็จออกไปเที่ยวค้นหาอีกเป็นคำรบสามแต่ก็ไม่ได้ทรงพบพระปิโยรสธิดาเช่นเคยจนกระทั่งรุ่งอรุโณทัยค่ะพระนางจึงเสด็จไปที่พระอาสมพระสวามีอีกครั้งหนึ่งรวมระยะทางที่พระนางเนี่ยเที่ยวค้นหาหลายรอบประมาณถึงสิบห้าโยชน์นะคะเป็นความรักของแม่เป็นความพยายามของแม่นะคะเมื่อไปถึงพระอาสมค่ะทรงเห็นพระสวามีเนี่ยประทับนั่งเฉยในพระอริยบทเดิมพระนางยิ่งน้อยพระทัยนักค่ะพระวรกายที่ตรากตรำมาอย่างหนักตลอดวันตลอดคืนก็สุดจะฝืนต่อไปค่ะพระทัยที่อ้างว้างเดียวดายและแห้งผากด้วยความเศร้าโศกาประกอบกับทรงคิดว่าพระชาลีกันหาคงจะหาชีวิตไม่แล้วจึงหาเท่าไหร่ก็ไม่พบทำให้พระนางเนี่ยไม่อาจดำรงพระวรกายอยู่ได้ค่ะทรงสวนเซล้มสลบลงที่พื้นพระสุธาณที่ใกล้บาทมูลของพระเวสสันดรราชฤาษีประดุจต้นกล้วยที่ถูกตัดล้มลงฉะนั้นลำดับนั้นค่ะพระโพธิสัตว์ได้ทรงคิดว่าพระนางมัทรีเนี่ยเสด็จดับขันไปแล้วพระวรกายสั่นสะท้านเกิดโศกาดูรอย่างแรงกล้าทรงพร่ำพรรณนาว่าพระนางมาสิ้นพระชนในสถานที่อันไม่เหมาะควรในป่าเช่นนี้จะจัดการพระศพให้สมพระเกียรติให้สมกับความจงรักภักดีที่ติดตามมาปรนนิบัติถึงเจ็ดเดือนอย่างไรได้ครั้นทรงสัมผัสพระอุระดูทรงรู้สึกว่าอุ่นอยู่ก็ทรงรู้ว่ายังมิได้สิ้นพระชนจึงทรงนำอุทกวารีมาและก็สุดพระองค์ประคองเศียรพระนาง วางพาดบนพระเพลาแม้ว่าตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาค่ะมิได้แตะต้องพระวรกายพระนางเลยแต่ว่ามาคราวนี้มิอาจจะตั้งพระสติกำหนดความเป็นบรรพชิตได้ด้วยความเศร้าโศกาถึงกับมีน้ำพระอสุชนไหลอาบพระพักตร์ทรงกวักน้ำพรมไปทั่วพระวรกายและก็ลูบพระพักตร์และพระสวงเพื่อให้ทรงฟื้นคืนพระสติพระนางมัทรีค่ะเมื่อทรงได้รับประพรมน้ำเย็นทั่วพระวรกายก็ค่อยๆฟื้นคืนพระสติกลับมาครั้นทรงรู้ว่าอยู่บนพระเพลาพระสวามีก็ทรงรีบเลื่อนพระองค์ออกประทับนั่งแล้วทูลถามว่าพระลูกแก้วทั้งสองอยู่ไหนพระเวสสันดรจึงตรัสบอกความจริงไปว่าได้พระราชทานให้แก่พราหมณ์คนหนึ่งไปแล้วเมื่อเช้าวันนี้พระนางจึงกราบทูลว่าเหตุไฉนจึงไม่ตรัสบอกตอนที่พระนางเที่ยวตามหาพระโอรสธิดาอยู่พระโพธิสัตว์ก็ตรัสบอกความจริงไปว่าหากจะบอกตอนนั้นเกรงว่าพระนางเหน็ดเหนื่อยมาจะไม่อาจกลั้นความโศกเสียพระทัยได้หน้าที่พระหทัยจะแตกสลายลงจึงไม่ได้บอกแต่ต้นแล้วทรงปลอบพระนางว่าเมื่อทั้งสองเรายังมีชีวิตอยู่ก็คงจะได้พบกับสองพระโอรสธิดาอีกเป็นแน่นอนขอให้พระนางเนี่ยอนุโมทนาปุตตทานบริจาคครั้งนี้ด้วยพระนางมัทรีกราบบังคมแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐหม่อมฉันขอถวายอนุโมทนาปุตตทานอันสูงสุดของพระองค์ครั้งนี้เมื่อพระองค์พระราชทานไปแล้วก็ทรงทำพระมนัสให้ผ่องใสขอทรงบำเพ็ญทานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดทานของพระองค์เป็นอันทรงบำเพ็ญดีแล้วข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐเมื่อหมู่มนุษย์ผู้ยังตระหนี่กังวลด้วยทรัพย์สมบัติอยู่พระองค์ผู้สั่งพระองค์ผู้ทรงยังสิวิรัตให้เจริญกลับบริจาคพระปิยบุตรให้เป็นทานแก่พราหมณ์ได้จากนั้นค่ะพระเวสสันดรก็ได้ตรัสเล่าถึงเหตุการณ์ทั้งมวลที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งเรื่องแผ่นดินไหวเลื่อนลั่นและก็เสียงแซ่ซ้องอนุโมทนาบุญสนั่นหวั่นไหวไปทั่วจักรวาลของเหล่าเทพยดาอินพรหม
ดูคลิปดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟัง